เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะคันนี้เป็น Toyota Corolla ปี 2007 นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆเลยนะครับ ราคาถูกๆ 19,000 บาทนั่นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าวได้สบายครับ อ๋อไม่ต้องตากแดดต้องตากฝนก็คุ้มแล้วครับ ราคาจักรยาน 19,500 บาท เล่มมีนะครับ เล่มชุดโอนมีครบนะครับ ราคานี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่สระบุรีครับหนองแคสระบุรี เครื่องติดขับได้ครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นมีแต่ลม เจ้าของแจ้งตำหนิให้เราประกอบการตัดสินใจแล้วนะครับ เครื่องติดขับได้ แอร์ไม่เย็น ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้ารถบ้านก็ไม่ได้ราคานี้นะครับ แล้วก็มีสะดุดนิดหน่อยครับ น่าเป็นที่หัวเทียนนะครับ ก็ต้องลองดูลองเช็คกันหน่อย ความร้อนปกติไม่มีปัญหาน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล สนใจติดต่อเขาได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ